ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการใช้งานตัว Google Form แบบเบื้องต้นนะครับ โดยจะได้รู้ว่าโครงสร้างการใช้งานข้างในของตัว Google Form เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ งั้นเริ่มต้นเราไปดูกันก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราเปิด Google Form ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเรามีการสร้าง Google Form ขึ้นมาใหม่แบบ Form ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ หน้าตาการใช้งานจะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งการทำงานมันมีอยู่ สอง ส่วนนะครับของ Google Form ส่วนที่ หนึ่ง คือเป็นส่วนสำหรับคำถามหรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการข้อมูลจากคนที่เข้ามากรอกแบบฟอร์มของเรานะครับ ก็คือจะอยู่ในส่วนของเมนูที่เป็นแถบคำว่าคำถาม หลังจากที่มีคนตอบแบบฟอร์มเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะ ข้อมูลก็จะมาอยู่ในส่วนตัวเมนูคำว่าการตอบกลับนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ายังเป็นศูนย์ข้ออยู่เพราะว่ายังไม่มีคำถามไป ในกรณีที่มีคนตอบเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มจำนวนตามจำนวนคนที่ส่งข้อมูลเข้ามานะครับ ซึ่งในตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดปิดรับคำตอบได้ตลอดเวลา นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเราสามารถที่จะดึงข้อมูลเอาไป ไปเก็บไว้ใน Google Sheet ก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่มเมนูการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ปุ่มแรกนะครับก็ที่เห็นเป็นรูปจานสีตรงนี้คือปุ่มการปรับแต่งธีมนะครับ ก็สามารถที่จะใส่รูปส่วนหัวของธีมได้เปลี่ยนสีสันได้นะครับ เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร นะครับ ปุ่มต่อมานะครับก็คือเป็นปุ่มรูปต่างๆหรือปุ่มแสดงตัวอย่างนะครับ อันนี้ใช้ในกรณีที่เวลาที่เราทำแบบฟอร์มเสร็จแล้ว แล้วเราอยากจะดูตัวอย่างว่าเอ๊หน้าตาเป็นยังไง หรืออยากจะลองกรอกข้อมูลว่ามันเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ แล้วก็กรอกกดที่ปุ่มแสดงตัวอย่างได้ นะครับ ปุ่มที่สามนะครับก็คือปุ่มการตั้งค่านะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มการตั้งค่าต่างๆ ภายในฟอร์มทั้งหมดเลย นะครับ ปุ่มต่อมานะครับก็คือปุ่มส่งนะครับ ปุ่มส่งหรือ send ตรงนี้นะครับ ใช้ในกรณีที่เวลาที่เราทำแบบฟอร์มเสร็จแล้ว แล้วก็ต้องการที่จะนำแบบฟอร์มเนี่ยเอาไปให้คนอื่นนะครับนำไปให้คนอื่นใช้งาน เช่น อาจจะส่งทางอีเมลก็ได้นะครับ กดปุ่มส่งมา แท็บแรกจะเป็นส่งอีเมลใส่อีเมลลงไปนะครับสองหรือถ้าเราจะ Copy เป็น ยู อาร์ แอล เอาไปแปะเป็นในกลุ่ม ไลน์ ใน Facebook หรือว่าจะเอาไปทำเป็น คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ส่วนที่สามนะครับเราสามารถที่จะนำไปแปะไว้ในเว็บไซต์นะครับ โดยให้สามารถทำ กรอกแบบฟอร์มผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มี skill ทางด้าน เขียนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งตรงนี้จะได้มาเป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล นะครับ โอเค ทีนี้ปุ่มสุดท้ายนะครับก็คือจุดสามจุดทางด้านขวานะครับ ปุ่มนี้นะครับทำอะไรบ้างคือ หนึ่ง จะเป็นปุ่มการทำสำเนานะครับ เราสามารถ Copy แบบฟอร์มออกไปให้เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสร้างใหม่ก็ได้นะครับ อันต่อมาคือเราจะสามารถที่จะเพิ่มผู้ร่วมใช้งานนะครับ ก็คือสามารถที่จะแชร์ Google Form ตัวนี้ให้กับคนอื่นเพื่อจะมา edit ได้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของการเพิ่มส่วนเสริมหรือ add on นั่นเองนะครับ